สวัสดีค่ะ วันดีๆกับ อากาศดีๆ เก็บผลไม้นะคะ วันนี้น้องเขา น้องลิลลี่เขาหยุดงานค่ะเดี๋ยวได้มาสูดอากาศหลังบ้านป้าก้อยนะคะ นี่ค่ะโอ้โหดูสิ ดูเยอะมากค่ะเพื่อนๆ มันดกมันแดงไปหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ ยังไงฝากติดตามป้าก้อยนะหน่อยนะคะสำหรับขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะอาลิลลี่สวัสดี
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
ค่ะ
นู่นค่ะน้องตี
สวัสดีค่ะเอากระป๋องเจ้าแม่ วางกันบ้างเอามาเนี่ยเอาขึ้นมาเนี่ย
เอาไว้ <laughs>
เอาวางกันเนี่ย
นี่ค่ะเขาบอกให้เอากระป๋องมาป้าก็เอามา
เดี๋ยวพาเก็บบลูเบอร์รี่
<laughs> อ้าว
เดี๋ยวได้ตัดรู้
โอ้ยเดี๋ยวไปเก็บตรงนู้นก่อน
โอ้คันค่ะวางนี่เด้อ
เฮ้ยทำไม มันจะเจอผึ้งขาลายไหมเนี่ย
เดี๋ยววางมานี่นะ
จ้ะ
เอาส่งไปด้วยไหม
ฮะ ไม่เอา
ข้างล่างนี่นะ
ดูเด็กเพื่อนๆเจอเลยไม่ถึงก็เจอเลยนี่ อือหือสวยงาม จ๋า จ้ะ อุ้ย มันแห้งค่ะแต่ว่ามัน จะกลัวอะไรกับแห้งเนาะ แล้วก็เก็บสิ แล้วมันจะโตไหมตี ถ้าฝนมามันจะโตใช่ไหมแต่วันนี้ฝนมันจะมาอยู่
แห้งแห้ง
ไปเลยค่ะนู่น
โอ้แห้งจัง
ไปขึ้นไปเลยล่ะนี่ค่ะ
ไปค่ะ
เนี่ยน้องตีน้องตีตาหมามันมองไม่เห็นนี่มันเดินข้ามเห็ดไป
บ้าแล้วก็เห็นอยู่
นี่ค่ะ
ข้าหญ้า
นี่ค่ะเพื่อนๆดูสิ โธ่ เป็นผู้เฒ่าไปแล้ว ไม่ได้ไปแล้ว โอ้โห สาหอบหิ้ว สังขารมาค่ะ รถรถก็สตาร์ทไม่ติด จริงเด้ เนี่ยอุ้ยผึ้งหวานก็ออกเนี่ย ใช่ป่ะไม่รู้เนี่ยเนี่ย แต่มันเน่าไปแล้วว่าตีเราไม่ได้มากันอะ นู่นค่ะชุติการไปนู่นละ อุ้ยหนังไก่มาแล้วจ้า หนังไก่มาเร็วนะคะปีนี้ มาเร็วหรือมาช้า เก็บกันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้โห นี่ หนังไก่ หนังไก่มาแล้วปีนี้ได้กินหนังไก่เร็ว นี่ค่ะเพื่อนๆโอ้โห นี่ค่ะ ดูสิคะนี่ โอ้โห สงสัยพรุ่งนี้จะได้ดูคลิปหนังไก่ก่อนละมั้งเนี่ย
หนังไก่
เออนี่ไง หนังไก่ฟินๆค่ะเพื่อนๆจ้า นี่ค่ะ โอ้โห ดูสิ ดูเพื่อนๆ โอ้โห ป้าไม่ได้เอาขากล้องที่มันตั้งได้มาก็เลย ป้าก็เลย ค่อยไปทำความสะอาดที่บ้านนะคะ อันนี้เก็บไปก่อน นี่ค่ะ ยังมีอีกนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ได้เลย เรามันต้องติดเทรนน่ะนี่ไงค่ะอุ้ยงามค่ะ งามคักงามแน่เลย อุ้ย วันนี้ป้า ป้าก็มาได้ครึ่งทางแวะทำธุระหน่อย โอ้รถติดรถสตาร์ทไม่ติดซะงั้น พรุ่งนี้อย่าเป็นอย่างนี้นะพรุ่งนี้ป้าทำงานตีห้านะคะ โอ้โห ดูงามมากเลยค่ะเพื่อนๆหนังไก่ อุ้ย น้องตีชวนมาเก็บเห็ด กำลังกินเลยค่ะเนี่ยอือหือ อันนี้ต้อง หนังไก่แรกนี่ต้อง เอ่อยังไม่มีเวลาทำกิน เดี๋ยว เดี๋ยวเราไอ้นี่ก่อน ต้มต้มใส่ตู้เย็นไว้ก่อน หนังไก่ชุดแรกนะคะนี่อุ้ยดูขา เพื่อนๆจะใหญ่อะไรกันขนาดนี้ ไม่ได้เสียงสองนะคะนี่เสียงธรรมชาติเลย แต่ว่านี่คือเสียงตื่นเต้นค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า โอ้โห นี่เห็นไหมเพื่อนๆจ๋า โอ้โห ความสวยของเขา อือหือ ใหญ่คัก ใหญ่มากๆ โอ้โห เอากันได้ทุกดอกพริกซบอ่ะหนูทำไมไม่เก็บล่ะคะลูก โอ้โห งามมากๆเลย นี่ เพื่อนๆ คลิปนี้หนังไก่ ฟินๆกันไปเลยค่ะ นี่ค่ะเขาให้เก็บตรงนี้ค่ะอุ้ยขาใหญ่ ขาใหญ่เดี๋ยวไปทำคลิป ทำคลิปหนังไก่ให้ดูกันฟินๆกันไปเลยวันนี้ นี่ค่ะเพื่อนๆอือหือ นี่ค่ะ โอ้โห งามจริงๆ โอ้เพื่อนๆจ๋า กลางทางเลยค่ะเนี่ย อือหือ ฝนตกลงมาหน่อยเถอะจะได้ไม่แห้ง นี่ค่ะ คลิป งานก็จะทำเห็ดก็จะเก็บ คลิปก็จะลง วันละวันเอ้ย ปะกอยเอ้ย นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า
สวยเลยค่ะงานนี้ป้าก้อย
ร้านไทยก็จะทำ วันธรรมดาป้าไปตามหลังลิลลี่ได้ แต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยมันไม่มีรถไปไงเข้าใจปะ นี่ค่ะ นอกจากว่าขับรถไปขึ้นนู่นอะเบสตา รถก็โอ้โหวันสามวันดีสี่วันไข้ นี่ค่ะเพื่อน
สวยแล้วเนาะ
โอ้โหดูสิคะเพื่อนๆจ๋า ดูสิคะนี่โอ้โห โอ้โห ดูสิคะ
ทำไมเจ้าได้เยอะจังเลยของค่อยได้ได้น้อยใช้น้อยเอง
โอ้ค่อยขยะเยอะจังเลย นี่ค่ะเพื่อน
ทำยังไงมันจะได้เห็น หมดแล้วเนาะ โอ้ยแบบโทรศัพท์นี่ อืม อืม เก็บไปเลย
อืม
หญ้ามันคุกอยู่
โอ้โหแตก
ปีนั้นหนูมามันหนูมาคนเดียวนะปีนั้นน่ะโอ้โหเก็บสองสามกระสอบป้าเอ้ย
ตรงเนี้ยนะ
จริง จ้ะ เยอะโคตรแต่ว่า ปีกายหนูมาเขาเก็บหมดแล้ว
อืมก็ป้าเราก็ไปที่อื่นกันไง
อืม คนนั้นน่ะคน
คนนั้นนะ
เวียดนามอ่ะจ้ะ เห็นไหมบ้างเนี่ย โอเค เก็บยากเก็บยาก
อยู่ในมอสอะเนาะ
อืม
แค่นั้นนะเจ้าเก็บเลยอันนั้นนะ
จะไม่ถ่ายท่าค่อยเก็บบ้างล่ะ
นี่ไงก็ถ่ายอย่างเงี้ย
เป็นลงเรียว ที่ฝากติดตามเรียวในเด้อพี่น้องเอ้ยเก็บเลยป้าหนูไม่เก็บแล้ว คนใช้
สวยค่ะ โซนข้างนี้ รู้สึกจะเห็ดจะน้อยเมื่อเหมือนเมื่อกี้โอ้โหเห็ดหนังไก่ เห็ดหนังไก่ฟินๆเลยอ่ะ ตอนนี้ฝนมันก็ไม่ตกรู้สึกว่าป่าเขาจะรู้สึกจะแห้งๆนะคะ โอ้โห ได้หนังไก่มาเยอะเลยค่ะเพื่อนๆดูเหอะ เราต้องเดินลงไปข้างล่างนู่นล่ะค่ะอย่างชันค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปกันเลยค่ะ เห็ดอะไรคะเนี่ย โอ้รู้จักค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆอันนี้ของปีที่แล้วนะคะหนังไก่ หนังไก่ของปีที่แล้วค่ะ เดี๋ยวให้ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ของปีที่แล้วค่ะ ยาวไปนู่นนะ อันนี้ของปีที่แล้วค่ะ เดินมาตั้งไกลค่ะเพื่อนๆโอ้โห แตกจะไปโดนหน่อยเดี๋ยวแตกเลยทำไมเขาเบาบางขนาดนี้คะ เบาบางจะอุ้ยไม้ดิดตาป้า โอ้โห มอสเขาแห้งดีจริงเลย นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า แตกง่ายจังเลย นี่ค่ะปล่อยไว้ก่อน นี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้ยขายาว อันนี้ก็ได้อยู่ มันแห้งค่ะจำเป็นต้องเก็บเขาแล้วล่ะ เขาแห้งจัดละ นี่ค่ะเพื่อน แห้งค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห แห้งก็เก็บคือเก้า นี่ค่ะเพื่อน ขายาวๆค่ะ ดูสิคะ ดูความแห้งของเขา เก็บเก็บเก็บเห็ดแห้งเนี่ยคือป่าแห้งเนี่ยมันสะอาดดี ไม่เหมือนฝนตกฝนตกแล้วมันเก็บสกปรก มันเลอะเทอะ นี่ค่ะ โอ้โหดกจัง ดกมากเลยค่ะเพื่อนๆเยอะค่ะ โอ้โห ชุติการไปไหนนะกระป๋องอยู่สกไกลเลยนี่ค่ะเพื่อนๆเต็มเลย อือหือ ทำไงจะไปเอากระป๋องเนี่ยตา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 ย เยอะมากเลยค่ะ เยอะมากเลยนะคะ ดู อุ้ย เนี่ยเงินทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ยเงินเงินทั้งนั้นเลย นี่ค่ะ อยู่กลางทางเลยแห้งเชียว วันนี้เราเสร็จภารกิจแล้วนะคะ เอ่อ ป้าก้อยก็ขอจบคลิปนี้นะคะขอขอบพระคุณมากค่ะสำหรับทุกกำลังใจ นะคะสำหรับกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าก้อยค่ะ จ้า รู้สึกว่ากุญแจป้าจะหายไปไหนดอกหนึ่ง กุญแจหาย หรือว่า